คิดว่ามันไม่
ไอ้ลุงไอ้ลุงมั่ง
คิดว่ามันไม่ร้อนนะเนี่ย
ลืมไป ลุง
ระวังขี้หมา โอ้ย ร่ม แดดร้อนจริง
แต่ก่อนเขาที่มันเป็นแบบนี้นะ มันไม่ใช่แบบนี้ที่ฉันเดิน
หมายถึง
เปลี่ยน มันจะเป็นเรือนสวยมากเลย มานานแล้ว บอก อืม อ่ะ วันทูทีสวย สวยลุงไปดิฝั่งนี้ฝั่งนี้กระซิบรักอ่ะยูต้องกระซิบที่หู เวลาที่เขาไปที่วัดกระซิบตรงหูอ่ะกระซิบรักอ่ะเออนี่อย่างเงี้ยใช่
กัดหู
ถูกอ่ะถ่ายให้ด้วย
มีคนมาวิ่งด้วยป่ะ
อันนี้รอ ไม่เห็นมีใครมาบอกอะไรเลย อ๋อเขาไปฟิลิปปินส์แล้วเหรอ
<laughs> เขาไปตั้งนานแล้วสี่ปีแล้ว เออ เขาไปอยู่สี่ปี ไม่ได้เพิ่งไป
เดินแบบว่าต้องมองทาง
เออเหยียบเหยียบขี้หมาที่ไป
เขามีอะไรอีก แวะมาเที่ยวได้ไหม
นี่เขาเข้าทางนี้ ถึงจะสวย
เข้าตรงไหน
อ๋อแต่เข้าเบียร์ตรงนี้
ไหนคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเข้าผิดทางนี่เอง ถอดรองเท้าหรือใส่ใส่
ใส่
เหยียบขี้หมาเข้าไป
กินอะไรไหมกินน้ำเย็นๆเหรอดูวิวสักแก้วที่นี่
เออได้ดูวิว
เอาเราสั่งนะ
สั่งเขาก่อน <coughs> โอ้ยเสียง อืม
ชวนไปไหนมันก็ไม่ไปแต่ย่าก็ไม่อยากจะพาไป เองไม่ไป เรื่องจริงวะโห น้องก็บอกเออนะย่า
ต้องรอกาแฟมา เอ้ย น้ำมา
คนไหนไม่ทำก็จ้างเลย ใช่ไหม พี่ฟาดแล้ว